สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ HAIKYU FLY HIGH ประกายแสง NuTTy นะครับผม เราอยู่ใน ID สายฟรีของผมเองนะครับผมตรงนี้อ่ะจะบอกว่านี่ไงสายฟรีมีเพชรเป็นหมื่นนะครับผมเพชรตอนนี้ของผมมีเป็นหมื่นเลยนะ แล้วก็แฝดมิยะใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยแฝดมิยะยังไม่มานะ เป็น S มหัศจรรย์อยู่นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าผมดวงดีมากนะครับ ไม่ได้ตัวมันมา อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะ ไม่ได้ตัวมันมาเนี่ยโคทาโร่เนี่ย เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเนี่ยฮะอีก 83 ครั้งการันตี UR ใช่ไหมไอ้ 83 ครั้งเนี่ยมันจะโดนโยนยกไปวันที่แฝดมิยะมานะครับผม ซึ่งผมโชคดีตรงที่ไม่ได้ตัวมันมา ถ้าเกิดได้ตัวมันมาเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าการันตีมันโดน reset พอการันตีโดน reset ผมก็ต้องดองตั๋วใหม่ดองเพชรใหม่ ซึ่งมันน่าจะไม่ทันนะครับ อันนี้ผมการันตียืนยันแน่นอนว่าผมได้แฝดมิยะ 100%แล้วก็ที่ผมต้องสุ่มทำไมผมถึงต้องสุ่ม 1 เพื่อให้รอบการันตีมันลดลงเหลือ 83 ครั้งถูกปะแล้วก็ผมได้ตั๋วพวกนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยสุ่ม 10 ครั้งได้ 2 ตั๋ว สุ่ม 50 ครั้งได้ 5 ตั๋วเนี่ย ตอนที่ผมสุ่มตอน 50 เนี่ยผมกลัวได้มันมากเลย ผมกลัวได้อีกตัวเนี้ย แต่ผมโชคดีมากไม่ได้มานะครับ เท่ากับเราได้ 5 ตั๋วฟรีแล้วก็ลดการันตีไปเหลือ 83 ครั้ง ซึ่งตอนเนี้ย 83 ครั้งกับ 7 ตั๋ว ก็แปลว่าตอนนี้เราเหลือแค่ 80 ครั้งเท่านั้นนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิ 80 ครั้งก็บ้าแล้ว พิมพ์พูดผิด 73 ไอ้ 83 ลบ 7 ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปคำนวณให้ดูนะครับ เพราะว่าผมมีเพชรตอนนี้ใช่ไหม 10,000 กว่าเพชรนะครับ แล้วก็ลองไปดูที่แพ็คพิเศษ แล้วก็แพ็คพิเศษตรงนี้นะครับผม ซื้อตั๋วเนี่ย ผมกดซื้อสูงสุดได้ 69 นะ สมมุติถ้าคิดง่ายๆเมื่อกี้เรามี 7 ใช่ไหม เราซื้อไป 63 เราซื้อไป 63 ก็จะรวมเป็น 70 ลบกับ 83 ที่เหลือก็เหลือ 13 ตั๋วเองครับ 13 ตั๋ว แล้วรอบระยะเวลาของแฝดมิยะมา ยังไงผมก็ได้นะ ยังไงผมก็ได้ เพราะว่ามันจะมีพวกกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะ ที่มันจะมีเช็คอินนะครับ ได้ตั๋วนะครับ เช็คอินได้ตั๋วร้านค้า ก็มีขายตั๋วนะครับ เพราะฉะนั้นผมได้แฝดมิยะตั้งแต่แรกๆแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมอัดคลิปหรือไม่ก็มาไลฟ์ให้ดูเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม แล้วผมทำขนาดนี้ได้ยังไง คลิปนี้ต้องฝากทุกคนติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้หมดเลยว่าผมทำอะไรกับ ID บ้างที่ไม่เติมเลย แล้วได้แฝดมิยะนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ
Richmanshop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ10ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richmanshop
เอาละครับอ่ะเดี๋ยวผมมาบอกกันก่อนเรื่องโค้ดแล้วกันนะครับผมวันนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับโค้ดแพ็กนะครับก็ใส่โค้ดไปเลยตรงนี้ปึ๊บ HiQ ไฟล์แค่นี้นะครับผมแล้วก็กดตกลงปึ๊บโอ้ได้ตั๋วมา3มาตรงนี้เรามี41แล้วนะแต่ผมก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้ผมก็ยังไม่ใช้นะจนกว่าจะมีกิจกรรมหรือตู้ใหม่เข้ามานะอ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับว่าผมทำอะไร กับเกมนี้ไปบ้างนะ ผมก็กดทุกอย่างที่เป็นจุดแดงๆไปก่อนนะครับจังหวะนี้อ่ะนี่วันนี้ผมเคลียร์ quest ครบแล้วมันก็จะได้เพชรนี่ฮะได้เพชรมาเยอะอยู่นะครับผม quest รายวันเก็บให้หมดนะครับผม ก็เลเวล41แล้วด้วยโอ้เพิ่มเลเวลผ่านคลิปไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ pass เนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้เติมนะครับก็ quest ก็กดรับไปเลยนะครับก็รับรางวัลตรงนี้ตันแหละตันแล้วก็จะได้ตังมานะครับ ต่อไปครับ S มหัศจรรย์ใช่ไหมผมก็ทำ quest รายวันนี่ไปแล้วก็รับแต้มอะไรแล้วมันจะบอกมีพัฒนาผู้เล่นรายวันนะครับผมกดไปตรงนี้ครับ แล้วก็กดไปที่การเติบโตนะครับกดย้อนมา1ทีครับเราจะได้ตัวไก่มาตัวหนึ่งกดพัฒนาด่วนบวกดาวไป1ดาวกดคำนวณแล้วกดพัฒนาด่วนไปเลยครับข้ามแอนิเมชันด้วยเท่ากับเราเพิ่มดาวตัวละครแล้วเพิ่มดาวตัวละคร นอกจากจะผ่าน quest แล้วมันเอาไปอัพตัวละครได้อีกนะครับตรงนี้เดี๋ยวให้ผมดูโทรุนะครับโทรุของผมตอนนี้ยังไม่สุดนะคือผมกะจะให้แฝดมิยะปั้นสุดนั่นเองผมก็เลยยังไม่เอาโทรุเป็นเลเวล80นะครับผม เนี่ยกดพัฒนาด่วนตรงเนี้ยกดดาวเพิ่มไปกดคำนวณจริงๆผมได้แล้วนะแต่ผมยังไม่ทำครับผมจะทำกับแฝดมิยะเอาแบบจัดหนักจัดเต็มไปไงขั้นสุดเลยนะครับผม ทีมรวมของผมตอนนี้มันกลายเป็น70 70 70เนี่ย70หมดเลยนะครับแล้วก็สมัคร ไอเนี่ยเขาเรียกว่าพัฒนาเต็มหมดนะ พัฒนาเต็มหมดมาตอนนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณพลังประมาณ 11,000 12,000 ประมาณตัวรองๆก็จะเป็น 10,000 11,000 12,000 10,000นะครับก็ประมาณนี้เห็นไหมแล้วเราก็รับ quest ไปเนี่ย เราได้แต้มนี้เอาไปแลกตั๋วแดงได้นะสำหรับตอนแรกที่กิจกรรมมาเห็นไหม แต่ตอนนี้คือผมแลกหมดแล้วผมก็เหลือพวกแลกพวกเนี้ยก็ไม่ต้องฟาร์มด้วย เครื่องดื่มชูกำลังเดี๋ยวตอนแฝดมิยะมาผมก็แทบไม่ต้องฟาร์มเลยเพราะว่าผมมีดองไว้ 3,000 กว่าขวดนะครับผมตรงนี้อันนี้อาจจะต้องฟาร์มหน่อยไอ้สมุดเนี่ย ไอ้คู่มือซ้อมเนี่ยอาจจะต้องฟาร์มขึ้นมานิดนึงนะครับผมเนี่ยแล้วเราก็ได้ตรงเนี้ยก็เก็บไป กดสีแดงไปให้หมดนะครับแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดมีตรงนี้ด้วยก็มาเก็บต่อจริงๆก็ไม่มีผลอะไรหรอกถ้าเป็น quest รายวันนะอ่ะต่อมา quest นี้นะครับผมก็กดข้ามได้เลยนะกดเคลียร์ด่วนเพราะว่าตรงนี้ผมชนะมา5แล้วนะครับจะได้แต้มสูงสุด5นะครับเป็น50นะ50จะได้แต้ม5ก็กดเคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่าลืมมาเคลียร์กันด้วยนะหลายๆคนลืมเคลียร์นะครับตรงนี้แล้วก็รับของเนี่ยมันได้ตั๋วด้วยนะครับเนี่ย ทุกคนทุกทีมนะครับมันจะมีของนะมันจะมีของเห็นไหม ของรางวัลอ่ะดีอยู่นะเห็นไหม อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับ แล้วก็พวกเช็คอินความสำเร็จนะครับ ร้านค้าตรงนี้ก็ยังซื้อได้เห็นไหม ที่ผมแนะนำให้ซื้อก็แน่นอนครับ ตั๋วแดงฮะเห็นไหมพัฒนาผู้เล่น4ดาวนะ ตรงนี้เห็นปะตรงนี้ผมก็ซื้อต่อได้ละปึ๊บผมก็ซื้อไปเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็ดีมากเลยที่ไม่ได้ตัวมันมา จะได้แฝดมิยามานะครับอ่ะมาดูร้านค้ากันบ้างครับ ร้านค้าผมซื้ออะไรบ้างซึ่งแน่นอนครับผมสายฟรีผมก็จะไม่ได้ซื้ออะไรพวกนี้เลยนะ ไม่ได้ซื้อแพ็คไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับ แพ็คพิเศษตรงนี้ผมซื้ออันนี้ทุกวันนะ ซื้อเศษไป แต่ว่าจริงๆก็ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ ไม่ค่อยมีผลอะไรมากหรอก แต่ว่ามันจะมีผลต่อการที่เอาไปรวมตัวละครแล้วไปย่อยตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆ ตรงนี้ผมซื้ออันนี้ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็รอผู้เล่น4ดาวอ่ะวันนี้ซื้อได้แหละ ผมก็จะซื้อผู้เล่น4ดาวเก็บไว้นะครับ เพราะว่าต้องเอาไปพัฒนาผู้เล่นนะ แล้วผมก็ดองไว้ก่อน แล้วก็ดูว่าผมขาดอะไรนะครับ ตรงนี้ อ่ะส่วนแมตช์ชนะต่อเนื่องนะครับ ผมเก็บรอซื้อพวกการ์ดข้างล่างนะ พวกการ์ดประจำตัวข้างล่างของแต่ละตำแหน่งนะครับผมก็ดองๆยาวๆครับ ร้านค้าท้าดวลครับ ก็ตอนนี้มันยังไม่รีกลับมานะเหลืออีก8วันนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะซื้อพวกกองเชียร์นะครับผมเนี่ยซื้อกองเชียร์ตามนี้เลยนะครับ ก็ซื้อได้ก็ซื้อนะครับ เพราะว่ากองเชียร์มันเพิ่ม stack ของพวกค่าต่างๆนะครับผมร้านค้ากองเชียร์อันนี้ไม่มีนะครับไม่ได้เติมนะครับ ส่วนร้านค้าแยกชิ้นส่วนนะครับ ก็พยายาม ย่อยตัวละครที่เราไม่ได้ใช้นะครับ พวก SR อะไรพวกเนี้ยก็ซื้อของพวกนี้ได้นะ ส่วนใหญ่ก็ผมก็ซื้อตั๋วซื้อเนี่ย แพ็คศักยภาพระดับ Legendary แต่มันเป็นการสุ่มนะ แล้วก็ Equip ซื้อก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆ ไม่ซื้อก็ได้นะ ผมซื้อ Legendary เก็บไว้ทุกสัปดาห์นะครับผม ทุกสัปดาห์ต้องซื้อ Legendary นะ สีทองหายากนะครับ อ่ะ ต่อมาแพ็คเติบโตก็ไม่ได้ซื้ออะไร เพราะมันเป็นการเติมตังค์เนาะ เป็นการเติมตังค์ไม่ได้ซื้ออะไร ของตกแต่งผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับ ที่เห็นผมมีพื้นภาพพื้นหลังเป็นโทรุก็คือผมได้ทั้งตัวทั้งการ์ดมันมา ก็เลยได้ปลดนั่นเองนะครับอันนะพวกนี้พวกเติมไม่ได้ซื้ออยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวแนะนำกับเรื่องแพ็คพิเศษหน่อยนะครับผม ถ้าจะซื้อตั๋วม่วงนะครับ ไปซื้อจาก ร้านค้า เดี๋ยวนะร้านค้าแพ็คเติบโตครับ แพ็คเติบโตตรงนี้ครับ ถ้าซื้อตั๋วม่วงนะครับ ตรงนี้ถูกกว่านะครับ มันจะลดราคาไปประมาณ150นะเหมือนลด 10% นะครับผม เพราะปกติมัน 1,500 นะครับ อันนี้ 1,350 นะครับผม ก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะซื้อตั๋วม่วงไปซื้อตรงนั้นดีกว่านะครับ ผมไม่ได้ซื้อเลย เพราะผมซื้อแต่ตั๋วแดงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวตั๋วแดงตอน เนี่ยแฝดมิยะมานะครับ ก็จะซื้อ 70 ตั๋วแล้วก็มาสุ่มให้ดูกันนะครับ ไม่รู้จะทำคลิปหรือทำอะไรนะ รอติดตามแล้วกันนะครับ ส่วนกิจกรรมก็เช็คอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ รางวัลออนไลน์เก็บให้หมดนะ 45 นาทีนะครับ แล้วก็รับเข้าปั้นนะครับ รับเข้าปั้น แล้วถ้าเกิดผ่าน quest หมดก็จะได้คัดงัดตรงนี้นะ ได้ขุดทองตรงนี้ได้คู่มือฝึกซ้อม ตอนนี้เรามีเป็นพัน โอเค น่าจะไหวอยู่ เนี่ย ตอนที่ผม ได้ทำกิจกรรมเนี่ย ผมได้ตั๋วแดงเยอะอยู่แล้วมันก็ผ่านไปหมดแล้วนะครับผม โบนัสสุดสัปดาห์ก็รับไปครับในข้าวปั้นนะครับ ก็หมุนฟรี1ทีนะครับ แล้วก็รับของ1ที ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องลุ้นอะไรด้วยนะครับ เก็บอย่างเดียวนะครับ อ่ะแพ็คต่อเนื่องอันแน่นอนครับ ผมไม่ได้เติมนะครับ แล้วก็แพ็คอันนี้ไม่ได้เติมนะครับ อันดับมันไม่เกี่ยวนะอันดับตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ต่อมาเรื่องท้าดวลนะครับ ก็ฟาร์มในสิ่งที่ขาดนะ ส่วนใหญ่ตอนนี้คือ AP จะเห็นได้ว่าผมครบแล้วเนาะ สามารถทำได้แล้ว แต่ถ้าเกิดทำยังไม่ได้ก็เดี๋ยวผมมาฟาร์ม EXP เพิ่ม แต่ตอนเนี้ยจริงๆผมสามารถผ่าน 14 ได้นะ ผ่านได้หมดแหละ แต่ว่าผมยังเก็บไว้อยู่ เดี๋ยวรอเอามียามาผ่านให้หมดตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ผมฟาร์มจริงๆคือฟาร์มอันนี้ฮะ ถ้าผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วทุกคนจะรู้ว่าเนี่ยฮะ เอาไปอัพสมุด เอาไปอัพการ์ดตัวละครนะฮะ สำคัญมากตรงนี้นะครับผม เพราะว่ามันขาดแคลนนะครับ มันขาดแคลนต้องไปอัพให้ตันทุกตัวด้วยนะครับ คือมันจะเพิ่มพลังได้ก็ได้แบบถาวรอ่ะ ก็คือเพิ่มจากตรงนี้แหละฮะ คือนอกจาก EXP ที่เราฟังกันอยู่แล้ว คือ EXP หลังๆมันเก็บยากครับ จาก 70 ไป 80 อ่ะ มันค่อนข้างจะเปลืองข้าวปั้นมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงจุดที่ อ่ะ ไอ้นี่ก็ครบแล้ว ไอ้นี่ก็ครบแล้ว หมายถึงว่า มันถึงจุดที่แบบว่าพัฒนาตัวละครไปได้ยากแล้ว เราต้องเอาไปอัพการ์ด skill นะครับผมกับอัพการ์ด skill พลังขึ้นง่ายกว่า เราก็ได้ค่าศักยภาพขึ้นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม ส่วนไอ้เนี้ยมันฟาร์มเกลือนะครับ ไอ้พวกศักยภาพเนี่ย เพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมมากดรับตรงนี้ทุกครั้งที่มีการรีด้วยนะครับผม ลงยิมก็พยายามรีหาที่เขาตั้งรับแล้วแพ้น้อยๆ อย่างเช่นตรงนี้ เห็นไหม ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเขาชนะน้อยๆสิ นะครับ อันนี้ผมก็ดองไว้อยู่ เดี๋ยวกดทีเดียว 9 ใบนะครับ แมตช์ชนะต่อเนื่องนะครับ ก็ถ้ามันยังไม่รีก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ผม 3 ดาวหมดแล้วนะ สร้าง 2 ทีมขึ้นมานะครับ ส่วนสนามแข่งขันนะครับ จริงๆต้องควรเอาพลังให้สูงๆ จะได้กดเคลียร์ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมโอเคกับตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอแฟลชมิยะมาแล้วค่อยดันพลังอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนแบบทดสอบความถนัดก็ไหวเท่าไหร่ก็เคลียร์ไปเท่านั้นนะครับผมก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ หอพักอย่าลืมมาเก็บทุกครั้งนะครับ กดรับทั้งหมดกดส่วนด่วนตลอดนะครับ อัพไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ความสบายเลเวล9แล้ว ส่วนรับสมัครนี่ก็ไม่ต้องเอาอะไรเลยนอกจาก กดรับของฟรีนะครับ ก็ทำอย่างผมนะครับ ก็คือถ้าสมมุติมีตัว limit ตัวใหม่มาตัว UR ตัวใหม่มานะครับ พยายามสุ่มให้ การันตีมันลดเพื่อเราจะได้เอาตัวต่อไป อย่างเช่น ตัวนี้เลยนะครับ ผมไม่เอาก็ลุ้นให้มันไม่ติด ให้การันตีมันลด แต่เราจะได้ของฟรีก็คือตั๋ว2ใบกับตั๋ว5ใบ ซึ่งมันมีมูลค่าทางเพชรอย่างสูงเลยนะครับผมนี่ก็5บวก7 5 5บวก2นี่ก็7ใบแล้วนะครับ7ใบแล้วแถมเราได้ เปิดตั๋ว ความทรงจำด้วยก็คือได้การ์ด skill ตัวละครด้วยนะครับผมก็ถือว่าดี ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่มี72นะครับ รับของฟรี ส่วนตั๋วถาวรตู้ถาวรนะครับตู้แบบนี้ก็รอตัวที่เหมาะกับทีมครับ ค่อยมาเลือกนะครับ ค่อยมาสุ่มผมดองไว้อยู่ เดี๋ยวรอได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่ต้องเอานะครับ ส่วนเพื่อนก็สุ่มได้ตลอดถ้าเกิดมีเพื่อนเยอะกับมีแต้มเพื่อนเยอะก็สุ่มได้เรื่อยๆนะครับเอามาย่อยเอามากินนะครับเอามาพัฒนาเพื่อเป็น4ดาวเอาไปอัพตัวละครต่อนะครับส่วนการ์ดความทรงจำตรงนี้ก็รับของฟรีก็ไม่ต้องทำอะไรต่อครับผมก็ไม่เอาเลยนอกจากรอ การ์ด UR ของแฝดมิยะซึ่งตอนนี้มันบอกว่าภายใน100ครั้งอันนี้ผมไม่ได้สุ่มเพิ่มเลยนะเพราะว่ามันไม่มีรางวัลให้นะครับถ้ามีรางวัลให้ผมอาจจะสุ่มนิดนึงนะครับตอนนี้ผมมี72นะครับเดี๋ยวกิจกรรมมาแล้วก็ถ้าเกิดผมได้แฝดมิยะไวผมก็น่าจะ all in ใส่การ์ดความทรงจำเลยนะครับผมก็ใส่การ์ดพัฒนา skill เพื่อให้ได้การ์ดแฝดมิยะมาเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็เลือกก็ไม่เลือกนะครับ อ่ะนี่คือการรับสมัครออกมาผู้เล่นอันนี้ผมให้ดูหมดแล้วเนาะว่าเลเวลมา70หมดเดี๋ยวแฝดมิยะมาก็จะทำเวล80นะครับส่วนศักยภาพน่าจะยืมของโทรุมาก่อนเพื่อมารีวิวนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปปั้นกันต่อไป ทีมนะครับตอนนี้ผมเป็นสายตบแรงนะครับโทรุส่วนคาเงยามะที่ตัวโอยผมก็ไปอยู่ในสำรองเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะให้ อุชิชิมะเป็นตัวหลักกับโทรุนะครับตอนนี้เดี๋ยวแฝดมิยะมาก็เอาโทรุไปเป็นสำรองนะครับมิยะก็จะมาแทนตรงนี้นะครับ ก็รอ meta อนาคตต่อไปส่วนพวกกองเชียร์นะครับกองเชียร์จริงๆผมอวยน้องนะจริงๆมันเป็นรับกับเซฟจริงๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็นั่นแหละผมชอบน้องนะครับก็อัพมา ตรงนี้พยายามอัพไอ้จุดเหลืองอ่ะให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับเพราะว่าไอ้พวกค่าบุกเร็วค่าบล็อกค่าเซฟอะไรพวกเนี้ย มันได้หมดนะครับ stack มันเป็นถาวรนะครับเปิดใช้สมรรถภาพไอ้ด้านบนเนี่ย มันได้กับทั้งทีมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ต่อให้ไม่ได้ใส่นะครับต่อให้ไม่ได้ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ออกมาปุ๊บ เวลาอิสระถ้าว่างเมื่อไหร่ก็มากดนะครับ มากดออกกำลังกายนะครับการ์ดพิเศษอย่าลืมเข้าไปกดให้ฮินาตะวิ่งด้วยนะ ตรงนี้นะครับผม กระเป๋าผมไม่ได้ดองอะไรมากนอกจากเพชรกับตั๋วนะครับก็มีอะไรก็เปิดให้หมดเลยก็ได้นะครับไอ้ที่มันขึ้นแจ้งเตือนเนี้ยอย่างเนี้ย Legendary ได้ ช่วยรับนะ ช่วยรับเดี๋ยวค่อยไปดูต่อไปว่าเราขาดเหลือหรือเปล่า4ดาวก็กดไปครับ แน่นอนว่าเราได้พัฒนาตัวละครแน่นอนนะเศษตรงนี้กดไปให้หมดนะครับ พยายามกดไปก่อนนะครับเราจะได้ ไม่ต้องมาดูว่ามันต้องมาเช็คในกระเป๋าบ่อยนะครับก็กดไปเลย นะตรงนี้ของที่ผมดองอยู่ นี่ การพัฒนานี่ประมาณนี้เห็นไหม เลเวลเนี่ยพยายามให้ได้แบบ60ขึ้นนะครับตอนนี้ยังไม่เต็มเลยเห็นไหมผมฟาร์มแต่ ที่อัพการ์ดจริงๆนะ ฟาร์มแต่ที่อัพการ์ดอะยังได้ไม่เต็มเลยคือแบบใช้เข้าปั้นเยอะจัดๆแต่ว่ามันเพิ่มพลังถาวรเนี่ยฮะมันแบบว่ามันติดตัวไปเลยนะครับผมมันก็ ดีครับดีมากๆเนี่ยมีจุดแดงอะไรอะรีบกดให้หมด มีอันไหนส่งได้ก็ส่งไปเลย นะครับ ตรงนี้เนี่ย นะครับโอเคผมว่าก็เดี๋ยวรอแฝดมิยะมานะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า ผมจะทำคลิปหรือไลฟ์นะก็รอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันครับแฝดมิยะปั้นหนักจัดหนักจัดเต็มเลเวลอาจจะ80ตั้งแต่วันแรกเลยก็ได้นะครับรอติดตามกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ